อีกข้อมูลหนึ่งคือก่อนหน้านี้อาจจะมีคนไปไล่เรียงกันดูว่าบรรดางูเห่าคนย้ายพรรคใครสอบตกใคร
ค่ะ อา
สอบได้นะคือส่วนใหญ่สอบตกเนี่ย คนก็จะฮือฮาไง
อือ ๆ
คล้ายๆว่านี่ไงเพราะการย้ายพรรคใช่ไหม
เออๆ
หรือเป็นงูเห่าใช่ไหมเลยสอบตกแต่คนที่ยังเหลือรอดก็มี
ค่ะ ที่ยังคงมีชีวิตอยู่
ใช่ <laughs> ชีวิตในทางการเมือง
ในสนามการเมือง ยังพูดไม่จบสนามการเมือง
เพราะฉะนั้น วันนี้ขอไล่เรียงคนที่
ค่ะ
ย้ายพรรคแปรพรรคแต่ยังเหลือรอด
อา
คนแรกนครศรีธรรมราชเขตสิบคุณพิมพัทราวิชัยกุล จากประชาธิปัตย์ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติกลับเข้ามาได้
ค่ะ ได้อยู่
นะครับสุราษฎร์ธานีเขตสามคุณวชิราพรกาญจนะ
ค่ะ
จากประชาธิปัตย์เหมือนกันไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติก็ยังเข้ามาได้
อืม
ชุมพรเขตสามครับคุณสุพลจุนใสจากรวมไทยเดิมสังกัดพรรครวมพลังไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแต่อันนี้รวมพลังเขาก็ยุติบทบาทในทางการเมืองไปแล้ว
ใช่เขาก็ไม่มีแล้วไงเออ
อาจจะไม่ได้เป็นการแปรพรรคอะไรกันมากขนาดนั้นนะครับราชบุรีเขตหนึ่งครับคุณวลีนพอมรบดีรวมไทยสร้างชาติเดิมสังกัดพลังประชารัฐ
ค่ะ อืม
คุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์รวมไทยสร้างชาติเหมือนกันเดิมอยู่กับประชาธิปัตย์คุณชัยทิพย์กมลพันทิพย์ พลังประชารัฐเดิมสังกัดประชาธิปัตย์
นี่แค่ดูแค่นี้นะ โอ้โฮ ถ้ายังอยู่ประชาธิปัตย์กันนี่บวกได้อีกเยอะเลยอะ
เอออันนี้ได้กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับนครปฐมเขตสองพันโทสินทบแก้วพิจิตรไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติก็เดิมมาจากประชาธิปัตย์
ค่ะ
อุบลราชธานีครับเขตห้าคุณสุทธิชัยจรูญเนตรพรรคภูมิใจไทยเดิมสังกัดพลังประชารัฐ เขตแปดสสแนนบุญธิดาสมชัยปัจจุบันอยู่ภูมิใจไทยเดิมสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ นครสวรรค์เขตสามครับคุณสัญญานินสุพรรณ เดิมเนี่ยอยู่พรรคพลังประชารัฐตอนนี้มาอยู่รวมไทยสร้างชาติ ขอนแก่นเขตสี่เอกราชช่างเหลาพรรคภูมิใจไทยย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐสุโขทัยเขตหนึ่งครับคุณพันศิริกุลนาสิริพรรคเพื่อไทยเดิมสังกัดพลังประชารัฐเขตสองคุณชูศักดิ์คีรีมาศทองพรรคเพื่อไทยเดิมก็สังกัดพลังประชารัฐ นราธิวาสเขตหนึ่งครับคุณวัชระยาวอฮะซัน ปัจจุบันอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเดิมในสังกัดพลังประชารัฐก็ ยังเหลือรอดอยู่หลายคน แต่หลายคนก็ตกไป
ใช่ค่ะ
อย่าว่าแต่คนย้ายพรรคเลยคนไม่ย้ายพรรคอยู่ได้มาตั้งนานปักหลักอยู่ในพื้นที่รักษาฐานเสียงอ่ะก็สอบตกไปตั้งเยอะ
นั่นแหละมันเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้ไงคะ
ครับ
แล้วปรากฏการณ์ใหญ่นะคะ ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์ แต่ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามคำที่เขาบอกเอาไว้ว่าเขาจะรับผิดชอบทางการเมืองถ้าคะแนนเสียงไม่ถึงเป้านะคะ คุณจุรินทร์เมื่อคืนนี้หลังจากเกาะติดการเลือกตั้ง ก็ประกาศว่าขอลาตำแหน่งละกัน รับผิดชอบกับทุกอย่าง คุณจุรินทร์นะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน คือแสดงความขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้พรรคประชาธิปัตย์นะคะ ยาวมาจนถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งของเมื่อคืนเนี่ยก็ส่งข้อความนี้ละค่ะ ผ่านไลน์กลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์ และข้อความก็บอกว่าขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคน ขอบคุณท่านเลขาท่านชวนท่านบัญญัติท่านอภิสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคคณะทำงานทุกคนเพื่อนสสกรรมการบริหารนะคะที่ช่วยกันอย่างสุดความสามารถอันนี้ซาบซึ้งใจยิ่งก็ขอแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ครับส่วนขั้นตอนการคัดเลือกผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่ มีข้อมูลจากคุณสุธรรมระหงผู้อำนวยการพรรคประชาธิปัตย์นะครับบอกว่าตอนนี้ถึงแม้กรรมการบริหารพรรคชุดนี้สิ้นสภาพตามที่หัวหน้าพรรคประกาศลาออกไปแล้วนะครับแต่ก็ยังต้องรักษาการตามระเบียบข้อบังคับพรรคต้องมีการไปหารือภายในว่าจะมีการเรียกประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีเพื่อให้เลือกกรรมการบริหารชุดใหม่ภายในหกสิบวันแต่ทีนี้มันก็มีรายละเอียดว่าเอ๊ะจะรอให้กรรมการการเลือกตั้งเขาประกาศรับรองผู้สมัครของพรรค เราจะรอให้ครบทั้งหมดไหมหรือจะรอเพียงแค่บางส่วน
อืม
ต้องไปดูเงื่อนเวลาถ้ากกต.ประกาศภายในหนึ่งเดือนแบบนี้ก็เรียกประชุมได้
ค่ะ
แต่ถ้าประกาศกินเวลาไปหลายเดือนก็จำเป็นจะต้องจัดประชุมใหญ่ก่อนหกสิบวันเพราะฉะนั้นก็จะไปขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่กกต.จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ค่ะ
ทางประชาธิปัตย์เขาก็จะดูช่วงเวลาอีกครั้งหนึ่งว่าจะประชุมใหญ่เพื่อจะเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่กันช่วงเวลาไหน
มันจะเหมือนภาพตอนคุณอภิสิทธิ์ไหม
อืม
คล้ายๆไหม
ครับแต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยตัดสินใจลาออกเลย
อืม
เราก็ยังไม่รู้ว่าคุณจุรินทร์จะ ถูกเสนอชื่อกลับขึ้นมาอีกไหมเพราะคุณอภิสิทธิ์ก็เคย
อ๋อ
ลาออกแล้วก็สมาชิก
ค่ะ
เสนอกลับขึ้นมาเป็นผู้นำทัพเหมือนกันแต่ทีนี้คุณจุรินทร์เนี่ยจริงๆก็จะหมดวาระการเป็นหัวหน้าพรรควันที่สิบห้าพฤษภาคม
แล้วแกจะเข้าสภาไหมนี่
ครบสี่ปีพอดีความเป็นสสเนี่ยแกเข้าแน่
อ๋อ อืม
ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งอ่ะ
แกจะเข้าไปนะ
เออแต่ส่วนเรื่องของการเป็นผู้บริหารของพรรคเดี๋ยวรอดู
ค่ะ